กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ กำลังจะปรับปรุงระบบ COE นะครับเราเรียกว่าในชั้นนี้ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Thailand Pass นะครับ คือตั้งแต่เดือนเมษายนที่ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับกระทรวงต่างประเทศได้อนุมัติ COE นะครับสำหรับคนไทยและคนต่างชาติ เพื่อเดินทางเข้าประเทศไทย มากกว่า สี่แสน ฉบับนะครับ ขณะนี้กระทรวงการต่างประเทศอยู่ระหว่างการดำเนินการร่วมกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับย่อว่าสพรนะครับ เพื่อพัฒนาระบบ Thailand Pass ซึ่งเป็นระบบ Web-based ให้ผู้เดินทางทั้งคนไทยและต่างชาติเข้าไปลงทะเบียน กรอกข้อมูลและอัปโหลดเอกสารต่างๆก่อนเดินทางเข้าประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนนโยบาย Ease of Traveling หลังจากการเปิดประเทศ โดยจะทดแทนการออกเอกสาร COE ลดขั้นตอนการกรอกอัปโหลดเอกสารของผู้เดินทางก่อนเข้าประเทศไทยนะครับรวมถึงการกรอกข้อมูลนะครับผ่านแบบฟอร์มสำรวจสำรวจสุขภาพหรือว่าตแปดนะครับแล้วก็แบบฟอร์มเข้าออกเข้าเข้าออกราชอาณาจักรนะครับสำหรับคนต่างชาติ นะครับที่เรียกว่าตมหกนะครับใน Thailand Pass นี้ก็คือว่า เราจะ ไม่ใช้ COE นะครับจะใช้จะเปลี่ยนเป็นระบบ Web Based นะครับให้สามารถเข้าไปกรอกได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ อำนวยความสะดวกนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับผู้เดินทางนะครับ ในส่วนของ การ ของ vaccination certification นะครับหรือว่าใบรับรองการตรวจวัคซีนใบรับรองการตรวจวัคซีนนะครับ กรมควบคุมโรคจะเป็นผู้อนุมัติ ผ่าน back office นะครับของระบบ Thailand Pass นี้นะครับ ขณะนี้ Thailand ประเทศไทยได้รับ เราเรียกว่า Public Key Infrastructure นะครับหรือ พี เค พี เค ไอ นะครับ ก็คือระบบรหัสสาธารณะสำหรับใบรับรองวัคซีนอิเล็กทรอนิกส์นะครับคือตัวเลขที่ท่านเห็นข้างใต้นะครับเหนือชื่อท่านนะครับตรงนั้นนะครับเราได้รับ ข้อมูลเนี้ยที่จะใช้ตรวจสอบกันจากประมาณ สามสิบ ประเทศ แล้วนะครับเพื่อใช้สำหรับในการเตรียมการการตรวจสอบสำหรับ ผู้ใบรับรองการฉีดวัคซีนจากประเทศต่างๆนะครับ ส่วนประเทศที่ยังไม่ได้รับ พี เค ไอ นะครับ ยังคงต้องตรวจสอบเอกสาร และลักษณะแมนนวลนะครับติดต่อด้วยด้วยทีละใบทีละใบต่อไปนะครับ เราคาดว่าระบบนี้นะครับจะสามารถ เริ่มเปิดใช้บริการได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพื่อทดแทนระบบ COE นะครับ อย่างไรก็ดีครับในช่วงแรก ระบบ COE จะยังคงใช้อยู่สำหรับบางกลุ่ม เช่น กลุ่มผู้รับการรักษาพยาบาลที่ต้องได้รับการอนุมัติล่วงหน้าต่างๆ เพื่อเตรียมการในการรักษาพยาบาล กลุ่มผู้เดินทางผ่านชายแดนทางบกนะครับผ่านจุด ตรวจคนเข้าเมืองทางบกนะครับแล้วก็ กลุ่มผู้ที่เดินทางเข้ามาเป็นหมู่คณะเช่นผู้เดินทางเข้ามาด้วยเรือสำราญเป็นต้นนะครับ กระทรวงต่างประเทศจะรายงาน รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในโอกาสแรกต่อไปนะครับ